สวัสดียามเช้าค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เป็นวันจันทร์อีกแล้วค่ะ คนเราถ้าถามตัวเองว่ามีความสุขแล้วยังในวันนี้ รู้จักทำความเข้าใจกับความสุขตัวเอง ในยามเช้าทุกๆวัน เชื่อได้ว่าตลอดวันก็จะมีแต่ความผ่องใสไม่ขุ่นมัวด้านอารมณ์ ด้านจิตใจนะคะ คนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาอย่างง่ายๆนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นมนุษย์เนี่ย นิ้วมือนิ้วเท้า ครบ 32 ประการเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเลี้ยงดูตั้งแต่ในท้อง คลอดออกมาแล้วก็ต้องทนุถนอม ดังนั้นเกิดมาเราต้องเสาะหาความสุขทีละเล็กทีละน้อย โดยที่ไม่พุ่งทำร้ายผู้อื่น ไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น ไม่เสียดสีผู้อื่น ไม่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น เราก็เพิ่มบุญด้านจิตใจ ผ่องใสไม่หนักนะคะ ชีวิตที่ไม่หนักก็คือชีวิตที่ผ่อนคลายนะคะ กาแฟวันนี้เหมือนเดิมนะคะ คนเราโชคดีแค่ไหนเนาะ ที่ได้เกิดมาอยู่ในโลกใบนี้ มุมหนึ่งของโลกใบนี้ ดื่มกาแฟกันแล้วยังคะ เช้านี้พูดคุยกันแต่เรื่องเบาๆนะคะ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนในครอบครัว ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนที่อยู่รอบข้างที่เป็นมิตรที่ดีกับเรา หากผู้หนึ่งผู้ใดหลายคนหลายท่านที่ไม่ดีกับเรา เราก็เฉยเสีย หลีกได้หลีก คนไหนที่มันไม่ถูกชะตา เห็นกันระยะ 3 เมตร 5 เมตร เราก็หลีกเสีย ไม่ต้องประจันหน้ากัน ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน สอนตัวเองก่อนทุกๆเช้าว่าอย่างไรที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้อื่น เมื่อผู้อื่นเป็นพิษเป็นภัยกับเรา เราหลีกได้เราก็หลีกนะคะ เก็บเงินเอาไว้ใช้สอยดีกว่าที่จะต้องไปจ้างทนายทะเลาะเบาะแว้งกันในศาล มันเสียเวล่ำเวลาที่จะต้องมานั่งทบทวนความจำ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆดังนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่ รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยาย ขอให้สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ